ดาราสาวท้อง ห้า เดือนไม่รู้ตัวถอนตัวจากละครแล้วสองเรื่องชาวเน็ตแห่ยินดีว่าที่คุณแม่คนใหม่ มีข่าวดีกันอีกแล้วสำหรับคนในวงการบันเทิงที่ล่าสุดได้มีคุณแม่ป้ายแดงเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรายก็คือดาราสาว แก้มกวินตรา นักแสดงสาวสวยที่ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านรายการสนามข่าวบันเทิงเจ็ดสี ว่าตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกได้ ห้า เดือนแล้ว โดยสาวแก้มกวินตราได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่ม หนุ่มรชตะธนพรมงคลไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผ่านไปกือ ห้าปีในที่สุดก็ได้ตั้งท้องสำเร็จแล้ว โดยสาวแก้มได้เปิดเผยว่าตอนนี้ท้องได้ ห้า เดือนแล้ว ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังแต่ยังไม่มีโอกาสได้บอกใคร หากย้อนกลับไปเดิมทีจะมีอาการแพ้ผื่นขึ้นตามตัว ตัวเองก็ตกใจคิดว่าแพ้อะไรจึงเดินทางไปพบแพทย์ ปรากฏว่าแพทย์แจ้งว่าตอนนี้เจ้าตัวตั้งครรภ์อยู่ เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์และดีใจมาก เพราะตั้งใจจะมีลูกอยู่แล้วแต่ที่อึ้งเพราะต้องถอนตัวจากละครอีกสอง เรื่องแต่ก่อนคลอดแก้มยังมีละครให้ชมอีกหนึ่งเรื่องคือนางสาวส้มหล่นที่กำลังถ่ายทำอยู่ ของผู้จัดและผู้กำกับวีวีรภาพนั่นเอง ส่วนเรื่องเพศของลูกแก้มกวินตราเผยว่าได้ลูกชายสมใจคุณสามี อีกทั้งยังฝากขอบคุณแฟนๆและทุกคนที่ร่วมยินดีอีกด้วย